ครับผม เดี๋ยววันนี้ทางร้านเรามีสินค้ามาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมเป็นสินค้ามือสอง วันนี้ประมาณ สามสี่ รายการนะครับผมแต่ว่า วันนี้มีพิเศษหน่อยนึงนะครับผมมีสินค้าราคาพิเศษ เข้ามาให้ชมกันนะครับผม อันนี้ไม่ต้องถามเด้ออันนี้ขายแล้วครับรอสินรอลูกค้ามารับของนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเส้นท่าพระไปโกสุมพิสัยอยู่เขตโกสุมพิสัยนะครับช่วงบ้านหนองเขื่อน พี่ๆท่านไหนไปมาหาไม่ถูกก็สามารถโทรที่เบอร์โทรทางร้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ พี่ท่านที่ที่ต้องการจะขายเครื่องเสียงครับผมติดต่อทางไลน์ ที่เบอร์โทรที่เรากำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับผมอ่านะครับ โอเคนะครับผม ทางร้านเรายัง จัดชุดนะครับผมชุดเครื่องเสียงตามงบ ทางร้านเราจัดได้ทุกงบนะครับผม อ่าพี่ๆท่านไหนสนใจก็เชิญที่ร้านเลยนะครับผม อันนี้สินค้าราคาถูกก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับผมพวกนี้เป็นสินค้าราคา สงกรานต์แล้วกันนะครับผมมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยยันไปถึงนั่นแหละครับแปดเก้าร้อยพันก็มีนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบมาเลือกเอาเลยนะครับที่ร้านแหลกไม้นะครับผมแหลกไม้ สวยๆหลายตัวนะครับผม อ่ะนี่แหละครับผมมีเนียมถูกก็มีนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาชมสินค้ากันเลยนะครับผม สินค้าตัวแรกนะครับผมเรามาชม ดี โฟร์ นะครับผม Alien ดี โฟร์ นะครับหรือว่า Sound Module กองไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ เป็นตัวแท้นะครับผมแท้ไต้หวัน ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นขวัญใจของชาวรถแห่หรือว่างานเวทีคอนเสิร์ตงานเวทีเครื่องเสียงนะครับผมที่ว่ามันจะเป็น เป็น sound module กองไฟฟ้านะครับผมท่านที่เคยใช้ก็คงรู้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้ไต้ไต้หวันนะครับตัวนี้นี่ครับ มี serial number นะครับผม แท้แน่นอนนะครับตำหนิที่เดียวก็คือหูหักฝั่งหนึ่งนะครับผมหูหักฝั่งหนึ่งแต่ก็ไม่มีผลกับเสียงนะครับ นี่แหละเดี๋ยวมาดูด้านหลังครับด้านหลัง นะครับ เนี่ยด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ตัวนี้สภาพก็ถือถือว่ายังสวยอยู่นะครับยังใช้งานได้ปกติสวยๆนะครับ made in ไต้หวันนะครับผมนี่แหละ สวยๆใช้งานได้ปกตินะครับหม้อแปลงเดิมนะครับนี่แหละหม้อแปลงผมเอาเอามาให้ดูอยู่นะครับเนี่ย หม้อแปลงเดิมเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเป็นสินค้าหนึ่งที่หายากมากๆนะครับผมไม่ค่อยมีคนปล่อยนะครับแต่วันนี้เรามีสินค้ามาให้พี่ได้ชมกันนะครับ เอเลียน ดี โฟร์ นะครับผม ไอเราขายราคานะครับผมเอาราคาพิเศษ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผม เราขายกันแค่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับเอเลียน ดี โฟร์ เป็นสินค้าหายากใครที่หาอยู่รีบเลยครับผมนะครับ อาถัดมานะครับผมเป็น เป็นปีนะครับผมปีคอร์สสี่ทางนะครับผมจากค่ายดัง นะครับผมค่ายดังทางสุรินทร์นั่นแหละครับผม <laughs> จานธนากรนะครับผม ปีคอร์สสี่ทางนะครับผมตัวนี้เพิ่งสั่งนำเข้ามาใหม่ๆนะครับผม เพิ่งลูกค้าเพิ่งสั่งมาใช้ งานไม่กี่เดือนนะครับผมนี่แหละสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับ เป็นรุ่นโมเดล ที เอ็น เค ซี สองศูนย์สองสาม นะครับผม สภาพนี้โอ้ผมให้ประมาณ แปดสิบห้า นะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้ก็จะมีเป็นสี่ทางนะครับผม เป็นเข้า เข้า L R L R นะครับผมนะครับ เข้านะครับผม P P P out นะครับผม แล้วก็จะมี low อ่า mid high อยู่นี่แล้วก็ horn นะครับผมก็คือสี่ทางครบนะครับผม low mid high horn นะครับผมเหมาะเหมาะมากสำหรับเครื่องไฟหรือว่าเครื่องเสียงกลางแจ้ง หรือว่า เป็น sound ของหนังก็ได้นะครับผมได้หมดทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ผมบอกเลยว่า ปรับติดมือนะครับผม gain นี้ ตามมือครับผมตัวเนี้ย ปรับนิดเดียวนี่ผมบอกเลยว่ากระแทกกันโอ้โหนะครับ ผมลองมาแล้วตัวนี้ครับ ผมลองผมบอกเลยว่า gain นี้ติดมือนะครับผมเร่งนิดเดียวนี่ไปเลยนะครับผม นะครับ นี่แหละสภาพสวยๆนะครับผม ปีธนากรนะครับผมสี่ทางราคากันแค่ราคา สามพันห้าร้อย บาทแค่นั้นครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพใหม่ๆเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ อ่าพี่ท่านไหนชอบจัดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาดูสินค้า ตัวต่อไปนะครับผม สินค้าตัวต่อไปก็จะเป็น power amp จากค่าย Bose นะครับผม Bose Audio Technics นะครับผม นี่แหละ รุ่น แอล ดี สาม นะครับผม รุ่น แอล ดี สาม ตัวนี้ เดี๋ยวมาชมข้างในกันนะครับ มาชมข้างในกัน พอดีผมเปิดฝาไว้แล้วล่ะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ฝุ่นยังไม่ได้ปัดเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ยังไม่ทำได้ทำความสะอาดเอามาก็เปิดให้พี่ๆชมกันเลยนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ ไส้ในของรุ่น แอล ดี สาม นะครับผม อ่า แอล ดี สาม นะครับ เดี๋ยวผมดูสเปคให้นะครับ แอล ดี สาม แอล ดี สาม นี่แปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบคูณสองนะครับผมที่แปดโอห์มนะครับผม พันหกร้อย วัตต์คูณสองที่สี่โอห์มโอ้ มันไม่ธรรมดานะครับ พันหกร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มสเปคหรือวัตต์ผมอ้างอิงจากไหนนะครับ ผมให้ดูนะครับนี่แหละ อ้างอิงจาก นี่แหละ เจ้าของค่ายเขาเลยนะครับผมนี่แหละ นี่ผมอ้างอิงให้ดูเลยนะครับ แอล ดี สาม พันหกร้อย วัตต์คูณสองที่สี่โอห์มนะครับผมอ่า ใช้งานได้ปกติเดิมๆนะครับผม สำหรับรุ่นรุ่น แอล ดี สาม เราขายกันแค่ราคานะครับผม ขายกันที่ราคา ห้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับผม ห้าพันเก้าร้อย บาท เหมาะมากสำหรับขับ สิบแปด โครงปั๊มข้างละสองก็ได้นะครับตัวนี้ สิบแปด โครงปั๊ม สิบแปด โครงปั๊มข้างละสองหรือว่าเป็นขับกลาง สิบห้า สิบสอง ข้างละสองได้เหมือนกันนะครับผม อ่า พี่ๆท่านไหนที่ตรงสเปคแล้วแล้วกำลังหาอยู่ก็จัดเลยของแรงๆจากค่าย Bose นะครับผม Bose Audio นะครับ อาถัดมานะครับผม เป็น Power Amp จากค่าย Bose เหมือนกันนะครับผม แต่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาเป็นรุ่น แอล ดี สิบ นะครับผม Bose Audio Technica นะครับผมรุ่น แอล ดี สิบ อ่ะมาชมข้างในกันเลยครับ เนี่ย สุดยอดครับ หม้อแปลงสี่คอนะครับ หม้อแปลงสี่คอนะครับผม capa แปดลูกนะครับผมนี่แหละ Bose แอล ดี สิบ นะครับผม ทรานซิสเตอร์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมพัดลมตัวนี้เป็นพัดลม high speed นะครับผมเป็นพัดพัดลมรอบเร็ว อ่า sink แยกนะครับผม พัดลมรอบเร็ว เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคนะครับ เดี๋ยวผมดูสเปคให้แน่อ่ะมาดูพร้อมกันก็ได้ครับผมนี่ แอล ดี สิบ นะครับผม แอล ดี สิบ ก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับผมคูณสองที่สี่โอห์มนะครับผม สองพันเก้า คูณสองที่แปดโอห์ม แล้วก็ ห้าพันสองร้อย วัตต์คูณสองที่สองโอห์มนะครับ ห้าพันสองร้อย คูณสองที่สองโอห์มโอ้มันไม่ธรรมดานะครับผมสเปค อันนี้อ้างอิงจากบริษัทนะครับผมนี่แหละ ผมอ้างอิงให้ให้ชมกันเลยนะครับ ขับสิบแปดข้างละสองละสามนะครับผมถ้าปั๊มข้างละสี่ก็ได้นะครับผมนี่แหละผมบอกเลยว่าข้างละสี่เป็นโครงปั๊มได้แน่นอนนะครับ โครงหล่อก็จัดไปเลยครับข้างละสองละสามนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังด้านหลังสองรุ่นเหมือนกันนะครับเนี่ย สองรุ่นด้านหลังเหมือนกันนะครับ ก็จะมี speakon ฝั่งละสองรู เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแล้วก็มี line link ด้วยนะครับผมนะครับ นี่แหละ ครบทุกอย่างนะครับผม สำหรับ Bose Audio Technica นะครับผม Bose Audio แอล ดี สิบ ตัวนี้นะครับ เราขายกันที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม พี่ท่านไหนชอบความแรงสไตล์ Bose นะครับผมเรียกเลยระหว่าง รุ่น แอล ดี สาม นะครับผมกับ แอล ดี สิบ เรียกได้เลยนะครับผม อ่านะครับ เอาเรามาปิดท้ายกันแล้วกันนะครับผมอันนี้เพิ่งมาสดๆใหม่ๆลงเครื่องมันมาดนะครับผม เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับผมยี่ห้อแมกนัมนะครับผม อ่าเครื่องปั่นไฟยี่ห้อแมกนัมนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ขนาด ขนาดเครื่องนะครับผมเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ขนาดเครื่องสเปคอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับผมก็คือภาษาบ้านเราก็คือห้าโลครึ่งนะครับผม ห้าจุดห้า เค วี นะครับผมอ่า ปั่นไฟ ขับขึ้นรถแห่ได้หมดนะครับผมปั่นสำรองไฟที่บ้านนะครับ ปั่นหน้างานไซต์ก่อสร้างหรือว่าจะเป็นขึ้นรถแห่ได้หมดนะครับแบตยังใช้ได้นะครับสตาร์ทมือ ยังสตาร์ทได้อยู่นะครับผม เนี่ยสตาร์ทก็ยังสตาร์ทได้อยู่นะครับ เนี่ย เนี่ย แต่มันติดได้นะติดได้แต่ผมแต่ผมไม่ได้ทำให้มันติดทีนะครับผมสตาร์ทให้ดูว่าแบตมันแบตมันใช้ได้นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพสวยเนี่ย ขายกันตามสภาพเลยนะครับผมนี่แหละสภาพยังสวย ยังเงาเงาอยู่นะครับเนี่ย แต่ของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ <laughs> เขามีหลายเครื่องนะครับอ่า นี่ครับด้านข้าง มีทั้งระบบสตาร์ทกุญแจแล้วก็มือดึงนะครับผม อ่าเครื่องปั่นไฟนะครับผม อ่าแมกนัม Magnum Transformer นะครับผมเนี่ยมี Transformer ด้วยนะครับผมมีรุ่น เอ วี อาร์ Auto Automatic วนนะครับผม วนตกปรับเร่งเครื่องเองนะครับรุ่นนี้นะครับ เอ่อเราขายกันที่ราคานะครับผมเครื่องปั่นไฟ ห้าจุดห้า เค เราขายกันที่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาท พี่ๆท่านไหนกำลังหา ไปช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปสำรองไฟเผื่อไฟดับหรือว่าไปแห่งานสงกรานต์ นะครับผมเล่นกลางแจ้ง ตามงานต่างๆที่ต้องใช้ไฟนะครับผมหรือว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็จัดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนสามารถมาดูที่ร้านได้นะครับผมสินค้าก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับผมเราจัดทำโซนใหม่นะครับผม โล่งกว้างสบายนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมข้อมูลครบถ้วนนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักไลน์หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์โทรทางร้านได้เลยครับอ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ